ห้าวัน เราก็ยังเสียเปรียบอยู่นะครับว่าปราสาทตาควายเรา นะครับ อ่ามันก็ยึด นะครับ ยึดเพราะอะไรก่อนที่จะ อาจจะเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะยึดนั้นมันบอกว่าไปขอเก็บศพก่อน นะครับขอเก็บศพทหารที่อยู่ปราสาทตาควาย พอเก็บแล้วมันไม่ออก นะครับถึงเวลาจริงๆเราก็อาศัยความสู้ นะครับมันก็วางระเบิดอะไรเรียบร้อยฉะนั้นมันก็ยึดได้ฉะนั้นแม่ทัพภาคที่สองเราก็จะเอาคืน นะครับ นะครับถ้าสู้กันนี้ มีท่านใดอยากไปสู้บ้าง ยกมือครับ อ่ามือลงครับนี่แหละเลือด เลือดของฐานพวกผมเนี่ยผมอยากขอไปก่อนนะนี่ฐานประศึกเนี่ยเรามีประสบการณ์แล้ว ไอ้พวกฐานสิบสี่สิบปีเนี่ยให้เขาอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน นะครับขอเราขอไปก่อนตายเราไม่เสียดายชีวิต เพราะว่าเราผ่านมาแล้ว นะครับพวกใหม่ๆมันไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่หรอก นะครับเพราะเสียรู้เขมรเขมรมัน โกหก ขี้โกง นะครับ
ยิ่งเก่ายิ่งเหนียว
ตาม โกหกขี้โกงตอแหล ง่ายๆเลี่ยเหลี่ยมเราไม่ทัน นะครับ เออเราเราเราไปเสียเราลบชนะแต่ว่าเราไปแพ้การเจรจา อ่า ไป อ่า เขาให้ยุติการยิงไปยุติการยิงโดยไม่มีเงื่อนไข เนี่ยเราก็เสียเปรียบเขาแล้ว เงื่อนไขก็ค่อยว่ากันต่อไป ที่จริงเราไม่ต้องไปนั่นหรอกยิงเอาจนอันนี้ เอาจนให้มันผมอยากให้มันมาเห็นทหารไทยอยากให้มันมาก้มกราบขอชีวิตนะ อยากประมาณนั้นแหละ นะครับ แต่เราก็สูญเสียไปสิบห้านายนะครับแล้วก็เมื่อวันที่สี่ ที่ผ่านมาเราก็ไปช่วยชูเกียรติให้ไปไปร้องเพลงชาตินะครับทั่วประเทศ ของสำนักงานผ่านศึกนะครับฉะนั้นเราก็ ที่อยู่ใกล้ก็อาศัยอำเภอเมืองเราอยู่ไกลแถวตรงนี้ก็ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร นะครับก็ขอใกล้ๆเวลาช่วยชูเกียรติทหารผ่านศึกแล้วเสียชีวิตฉะนั้นก็อยากให้อำเภอหรือ อำเภอของตัวเองให้ออกมาร่วมมือกันมาช่วยกันนะครับมาช่วยกัน นะครับก็ ค่าค่าตูมมาก็มีค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายนะครับพอดีวันนี้ก็มีอยู่สองงานก็เลยแบ่งไป อ่าเป็นบิดาของฐาน เป็นกองเชิดชูเกียรติเสียชีวิต ผมก็เลยแบ่งไปส่วนหนึ่งนะครับไปช่วยงานส่วนหนึ่งก็มาช่วยตรงนี้ นะครับก็ไม่ละไม่ ไม่ปล่อยปละไม่ปล่อยปละละเลยนะครับเราก็ ร่วมมือกัน ช่วยเหลือดูแลกันฉะนั้นก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วม กิจกรรมในวันนี้และครั้งต่อๆไป นะครับขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพพลานามัย แข็งแรงสมบูรณ์ นะครับตลอดไปเดินทางครับ
เอา
ตลอดไปโชคดีมีชัยครับ
อุ้ม หัวหน้า มือลง